สวัสดีครับ สวัสดี FC พี่น้องชาวสปป.ลาวทุกท่านนะครับ สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ 16 เดือน 8 2567 นะครับ คลิปนี้แอดก็จะมาลงสูตร 3 ตัวบนอีกสูตรนะครับ ก็เป็นสูตรปรับปรุงนะครับ ก็นำมาให้ FC ได้พิจารณากันนะครับ ก็มาชมวิธีคิดนะครับ แอดก็จะย้อนหลังให้ชม 1 งวดนะครับ เริ่มงวด 98 92 84 นะครับ เราก็นำเลขรางวัล 6 ตัวมาตั้งแบบนี้นะครับ ก็มาหาตำแหน่งหลักร้อยกันก่อนนะครับ ให้นำ8บวก2บวก4ได้ 14 นะครับ ใส่ 4 ทด 1 9บวก9บวก8ได้ 26 บวกตัวทดได้ 27 นะครับ จากนั้นให้นำ7บวก4 7บวก4ก็จะได้ 1 นะครับ ได้ 11 เอาแค่ 1 นะครับ แล้วก็นับเพิ่มไป 2 ครั้งเป็น 2 เป็น 3 จากนั้นนะครับเราก็นำ98 มาตั้งอีกครั้งนะครับ แล้วก็ 92 จากนั้นให้นำ8บวก2นะครับ8บวก2เท่ากับ 0 นะครับ เท่ากับ 10 เอาแค่เลข 0 นะครับ จากนั้น 0 ให้ลดแต้ม ให้ลบ 2 นะครับ ก็จะเป็น 8 ก็คือเอา 0 ก็จะเป็น 10 นะครับ ลบ 2 ก็จะเหลือ 8 และบวก 2 นะครับ ก็จะเป็น 2 แล้วก็นับเพิ่ม 1 ครั้งก็จะเป็น 3 ก็จะได้ 8 0 2 3 นะครับ มาตัดหลักร้อยนะครับ ก็จะเหลือ 2 ตัวนะครับ ก็จะเหลือ 2 กับ 3 จากนั้นนะครับ ก็ตั้ง 98 92 84 อีกครั้งนะครับ ก็นำ8บวก2บวก4ได้ 14 นะครับ เอาแค่เลข 4 นะครับ จากนั้น9บวก9บวก8ได้ 26 นะครับ ก็เอาแค่เลข 6 นะครับ จากนั้น 6 ให้ลบ 3 นะครับ 6 ลบ 3 เหลือ 3 ให้ 4 ให้บวก 3 นะครับ 4 บวก 3 เป็น 7 ก็จะได้เลขเด่นมา 4 ตัวนะครับ 6 4 3 7 จากนั้นให้ดึงเลข 4 ตรงนี้ออกมานะครับ เป็น 4 เพิ่มแต้ม3แต้มเป็น7นะครับ แล้ว7ตัวนี้บวก1นะครับเป็น8ก็จะได้เลขเด่นมาอีก3ตัว4 7 8มาตัดภายใน4ตัวนี้นะครับ3 6 4 7ก็จะชนที่4 7นะครับ ก็จะชน4 7จากนั้นมาหาคู่จับนะครับ ตำแหน่งเลข9ตรงนี้นะครับให้นับลดแต้มเป็น8เลข8นับลดแต้มเป็น7เลข9ลดแต้มเป็น8เลข2ลดแต้มเป็น1เลข8ลดแต้มเป็น7เลข4ลดแต้มเป็น3จากนั้นให้นำ7 1 3บวกกันนะครับได้11เมื่อได้11แล้ว ให้นับเพิ่มแต้มไป3ครั้ง1เป็น2เป็น3เป็น4เมื่อได้4ให้บวกเพิ่มอีก2แต้มเป็น6ก็จะได้เลขเด่นมา5ตัวนะครับ1 2 3 4 6มาจับคู่กับ4 7นะครับ จากนั้นเราก็มาตัด5ตัวนี้ออกนะครับ ก็นำ8 7มาตั้งอีกครั้งนะครับ8 7แล้วก็8 1จากนั้นก็นำ7บวก1นะครับก็จะได้8 8บวก8ได้16นะครับเอาใส่16นะครับ จากนั้นให้นำเลข6บวก8นะครับ6บวก8เท่ากับ14ใส่แค่เลข4นะครับ เมื่อได้4มาแล้วให้บวกเพิ่ม4แต้มเป็น8เมื่อได้8ให้นับเพิ่มไป3ครั้งเป็น9เป็น0เป็น1ก็จะได้ตัวตัดมา5ตัวนะครับ4 8 9 0 1มาตัด1 2 3 4 6ก็จะชนที่1กับ4นะครับ ก็จะชนที่1กับ4และผลรางวัลก็ออก5 4 1 2 7 4นะครับ เราก็จะได้2 7แล้วก็4นะครับ ก็จะได้2 7 4ก็มาชมกันต่อนะครับ ก็มาหาหลักร้อยกันก่อนนะครับ ให้นำ5บวก2บวก4เท่ากับ11นะครับใส่1ทด1 4บวก1บวก7ได้12บวกตัวทดได้13นะครับ จากนั้นให้นำ3บวก1เท่ากับ4นับเพิ่มไป2ครั้งเป็น5เป็น6จากนั้นก็นำ4 5มาตั้งนะครับ และ1 2 5บวก2เท่ากับ7นะครับ เมื่อได้7ลบ2แต้มเหลือ5และบวก2แต้มเป็น9และบวกเพิ่มอีก1แต้มเป็น0ก็จะได้5 7 9 0มาตัด4 5 6นะครับ ก็จะชนที่5ตัวเดียวนะครับ จากนั้นก็นำ5 2 4บวกกันนะครับ ก็จะได้11ก็แค่เลข1นะครับ แล้วก็4บวก1บวก7ได้12นะครับเอาแค่เลข2จากนั้น2ให้ลบ3นะครับ ก็จะเป็น12นะครับ12ลบ3ก็จะเหลือ9 1บวก3ก็จะได้4จากนั้นก็ดึง1ตัวนี้ออกมานะครับ บวกเพิ่ม3แต้มเป็น4แล้วก็บวกเพิ่ม1แต้มเป็น5ก็จะชนที่1กับ4นะครับ ก็จะชน1 4นะครับ จากนั้น เลข4ตัวนี้ก็ลดแต้ม เหลือ3 5ลดแต้มเหลือ4 1ลดแต้มเหลือ0 2ลดแต้มเหลือ1 7ลดแต้มเหลือ6 4ลดแต้มเหลือ3 4บวก1บวก3ได้8นะครับ เมื่อได้8ให้นับเพิ่มไป3ครั้งเป็น9เป็น0เป็น1แล้วก็บวกเพิ่มอีก2แต้มเป็น3จากนั้นก็นำ3 4มาตั้งอีกครั้งนะครับ แล้วก็0 1 4บวก1เท่ากับ5 3บวก0เท่ากับ3 3บวก5เท่ากับ8นะครับ8บวก4เท่ากับ2แล้วนับเพิ่มไป3ครั้งเป็น3เป็น4เป็น5นะครับ ก็นำ8 2 3 4 5 มาชน 8 9 0 1 3 นะครับ ก็จะชนที่ 8 กับ 3 นะครับ ก็จะได้หลักร้อย มีหลักร้อยนะครับ หลักร้อยมี 4 มี 5 มี 6 นะครับ ส่วน 1 4 1 4 นี้จะเป็น 10 หน่วยนะครับ 10 หน่วย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น 10 หน่วยนะครับ จะเป็น 1 4 นะครับ 1 4 นี้อาจมาได้ทั้ง 10 ทั้งหน่วยนะครับ แล้วก็ 38 นะครับ 38 ก็อาจมาได้ทั้ง 10 ทั้งหน่วยนะครับ จับคู่ชุด 2 ตัวก็จะได้ 4 ชุดนะครับ ก็จะเป็น 13 นะครับ แล้วก็ 18 4 3 4 8 นะครับ หลักร้อยก็ชนตัวเดียวก็คือ 5 นะครับ ชน 5 นะครับตัวเดียว ส่วนชุด 2 ตัวแอดก็จะเน้นให้ 18 นะครับ แล้วก็ 48 ก็ชุดกันนะครับ ก็จะเป็น 19 นะครับ แล้วก็ 49 เพราะว่ามันก็จะมาชนกับสูตรนี้นะครับ สูตรนี้ไม่มี 8 นะครับ ก็ 14 ก็สูตรเดียวกัน ส่วนคู่จับจะได้ 901 นะครับ อันนี้ไม่ได้ 83 นะครับ ก็มี 901 นะครับ แต่ว่ามันไม่ชนสูตรนี้นะครับ อันนี้แอดเน้นให้ 1949 นะครับ ก็จะเป็นชุดกัน 1949 แล้วก็ 1848 นะครับ ส่วนอีกสูตรนี้ไม่ชนเลยนะครับ สูตรนี้ชนแค่ 1 นะครับ ก็ชนแค่เลข 1 ตรงนี้นะครับ ก็ชนแค่เลข 1 ดังนั้นสูตรนี้ก็จะเน้นให้ 18 นะครับ แล้วก็ 48 นี้จะเป็นชุดกันนะครับ ชุดกันของสูตรแรกที่แอดลงคลิปให้นะครับ ก็มี 1949 นะครับ ส่วนหลักร้อยจะเป็นเลข 5 นะครับ หลักร้อยเลข 5 จะได้ชุด 3 ตัว 5 1 8 แล้วก็ 5 4 8 นะครับ ประจำงวดวันที่ 16 เดือน 8 นะครับ 2567 ชุด 3 ตัว 2 ชุดนะครับ 518 548 นะครับ โอเคนะครับ นี่เป็นเพียงการคำนวณหาผลรางวัลงวดต่อไปเท่านั้นนะครับ ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงแค่นี้นะครับ ขอให้ FC ที่เคารพรักทุกท่านจงโชคดีในวันที่ 16 เดือน 8 2567 นี้นะครับ วันนี้ขอให้ FC โชค 2 ชั้นนะครับ สวัสดีครับ